กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะวันนี้เราอยู่กับการรีวิว Nicolas Mickelson นะครับ ตัวนี้เราได้มาฟรีจากกิจกรรม Battle Pass ครับผมนะใครที่ยังไม่รับเนี่ยสามารถไปรับได้ครับแล้วผมดูค่าพลังรู้สึกว่าเฮ้ยค่อนข้างน่าสนใจทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูข้อดีและก็ข้อเสียของ Nicolas Mickelson ตัวนี้กันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ารับตรงไหนครับผมนะเข้ามาตัว Standard ครับผมนะตัวนี้นะฮะแล้วก็กดรับได้เลยครับผมนะจะเป็นการ์ดบวก8 14 วันนะครับก็เอาไปลองกันได้ฮะสำหรับตัวนี้ stat ถือว่าค่อนข้างสวยเลยครับพามาดูในเกมครับผมนะผมหยิบมาเล่นกับฟูลเชลซีครับผมนะ stat คร่าวๆเนี่ยประมาณนี้ด้วยครับเดี๋ยวมาให้ดูก่อนครับผมนี่เลยครับสำหรับ stat เจ้าตัวนะถือว่าค่อนข้างใช้ได้ครับผมนะในตำแหน่งของแบ็คขวา นะครับส่วนสูงเนี่ย185เซนติเมตรครับผมน้ำหนัก80กิโลกรัมนะครับดูครับค่าพลังต่างๆนานาก็ถือว่าโอเคนะทุกคนครับถือว่าไม่ได้แย่ครับผมนะสำหรับแบ็คขวานะครับการยืนตำแหน่งครับผมนะสามารถยืนได้หมดเลยครับในบรรดากองหลังทุกคนครับยืนแบ็คซ้ายแบ็คขวาครับผมนะหรือแม้แต่เซนเตอร์หรือ sweeper เนี่ยอันนี้คือยืนได้หมดทุกตำแหน่งเลยอันนี้น่าสนใจนะครับสามารถเอาไปเล่นเป็นเซนเตอร์ได้นะเซนเตอร์ก็ถือว่า stat สวยครับมีงูแล้วก็ส่วนสูงด้วยถือว่าค่อนข้างดีครับพลังแฝงที่ให้มาเนี่ยจะมีได้รับบาดเจ็บยากครับผมนะมีเข้าปะทะได้ดีอันนี้น่าสนใจครับผมมี Early Cross ด้วยนะในการเปิดบอลครับมี Speed Dribbler ครับเลี้ยงบอลครับแล้วก็จะมีตัวสุดท้ายก็คือสามารถเล่นลูกผาดโผนได้ดี นะครับนี่คือพลังแฝงที่ให้มาก็ถือว่าหุยเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับพลังแฝงครับส่วน stat เด่นๆเนี่ยในเกมรับก็จะมีความอึดนะครับ132ครับอันนี้คือรวม boost รวมเวล5อะไรทุกอย่างแล้วนะครับ speed ต้นครับผมนะ135ความเร็ว133อันนี้เยอะ นะครับสำหรับผมอันนี้ถือว่าเยอะมากๆด้วยครับมีสไลด์บอล131ครับผมนะครอบคลุมบอล130แล้วก็มาดูตรงนี้ครับเข้าสกัด132นะครับนี่คือ stat คร่าวๆของ Nicolas Mickelson นะครับถือว่าน่าสนใจครับผมนะสำหรับตัวนี้ครับส่วน stat อื่นๆอาจจะแบบไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะแต่ผมก็มองว่าน่าสนใจอยู่ดีทุกคนครับแล้วก็เป็นคลาสนักเตะไทยด้วยนะสำหรับคลาสไทย base นะครับแต่เรื่องของรูปร่างหน้าตาในเกมทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคือตัวจริงเนี่ยโอ้โหหล่อเลยนะครับสำหรับมิเกลสันก็โหแต่รูปในเกมก็จะแบบมีความเป็นแบบตี๋ๆหน่อยคุณผู้ชมจะว่ายังไงดีก็ตามนี้ตามที่คุณผู้ชมแบบได้เห็นเลยนะครับโอ้โหแต่ตัวจริงนี่หล่อไง โอ้ทำออกมาซะแบบ เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันครับผมนะสำหรับ Nicolas Mickelson ตัวนี้ครับผมค่าพลังอย่างที่บอกครับผมนะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะสำหรับตัวนี้ครับสิ่งแรกที่ผมชอบในการเล่นก็คือรูปร่างครับผมนะสรีระร่างกายเงี้ยค่อนข้างดีนะครับอย่างที่บอกว่าสูง185หนัก80เนี่ยสามารถเอาไปเบียดเอาไปชนกับตัวเก่งๆได้เลยทุกคนครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบต่อมาก็คือเรื่องของ speed ต้นแล้วก็ความเร็วอันนี้ถือว่าค่อนข้างจี๊ดจ๊าดเหมือนกันนะครับผมเห็นคนในกลุ่มเนี่ยโพสต์อยู่ว่าทำไมนักเตะไทยแบบแต่ละปีที่อัพเข้ามาเนี่ยทำไมมันโกงจังเลยนะครับแต่ผมก็เข้าใจได้นะเหตุผลที่มันต้องแบบเล่นได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า stat มันไม่ดีอ่ะ stat มันไม่น่าเล่นอ่ะแล้วใครเขาจะเล่นนึกออกไหมคุณผู้ชม แล้วก็อีกอย่างที่แจกเนี่ยมันเป็นรายวันครับผมอันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องซีเรียสนะครับคือไม่ใช่ว่าแจกถาวรซะหน่อยครับแต่ถึงบอกว่าจะโกงสำหรับผมมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับคือตัวที่ถือว่าโกงสำหรับผมจากที่แจกมาจากที่แบบให้เล่นมาทุกคนครับพี่โอ๊ตปราโมทอันนั้นคือใช่นะครับอันนั้นคือนิยามคำว่าเก่งคำว่าเวอร์ได้เลย นะครับอย่างล่าสุดที่แจกก็จะมีสุประโชคใช่ไหมครับสุประโชคสำหรับผมก็เฉยๆนะครับไม่ได้ถือว่าเก่งมากแบบเก่งแบบเวอร์เหมือนพี่โอ๊ตอะแต่ก็ไม่ถือว่าแย่สำหรับผมก็ให้กลางๆเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับตัวนี้ทุกคนครับถ้าเกิดว่าทำ stat มาส่ง stat ไม่เก่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีคนเล่นคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากได้หรืออยากลองดูว่าเก่งแค่ไหนคุณผู้ชมก็สามารถไปซื้อได้ในตลาดนะคิดว่าน่าจะมีสำหรับบวก5ครับหรือไปเติม pass เอาก็ได้ครับผมนะเป็น pass แบบ standard แต่บวกเป็นแบบบวกเป็นการ์ดเนาะทุกคนครับแต่ตัวนั้นจะได้แค่บวก5เท่านั้นก็มาตีขึ้นบวก8แล้วละกันนะช่วงนี้มันมี boost ตีบวกตลอดเดือนด้วยนะฮะสำหรับคาร์ดไทเบสอยากได้หวดเอาเองนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียกันทุกคนครับเมื่อกี้บ่นไปซะหน่อยนะครับขออภัยนะครับอย่างที่บอกครับ body ร่างกายใหญ่นะครับมันชนได้ทุกคนครับ speed ต้นความเร็วก็ถือว่าพอใช้ได้ครับผมนะ133เนี่ยสำหรับผมถือว่าไวและสำหรับแบ็คนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมชอบในตัว Nicolas Mickelson เนี่ยก็คือความคล่องตัว นะครับถือว่าเป็นตัวที่เลี้ยงบอลแล้วก็พาบอลไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวนี้ในไฮไลท์คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีจังหวะเลี้ยงบอลจังหวะไปยิงด้วยนะฮะอารมณ์เหมือนผมเล่นปีกตัวหนึ่งเลยทุกคนครับสำหรับความคล่องตัวนะถือว่าทำออกมาได้ดีฮะสำหรับตัวนี้ครับแล้วก็ได้ลองใช้มิเกลสันในหลายๆตำแหน่งด้วยความที่เขายืนแบ็คได้ยืนเซนเตอร์ได้ยืน sweeper ได้ผมก็จับไปยืนเลยทุกคนครับยืนทั้งแบ็คขวาแบ็คซ้ายมีเซนเตอร์ครับแล้วก็อย่างที่บอกครับเอาไปยืนเป็นปีกด้วยเห็นการเลี้ยงเห็นมันคล่องตัวอดใจไม่ได้จริงครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีครับในตำแหน่งของปีกเหมือนกันนะครับแต่ตัวที่รู้สึกว่าชอบสุดก็น่าจะเป็นแบ็คขวานี่แหละข้อดีก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้นะฮะสำหรับผมก็ถือว่าเล่นได้ประมาณนึงอ่ะอาจจะไม่ถึงกับโกงที่คุณผู้ชมบ่นๆกันในกลุ่มนะสำหรับผมผมไม่เห็นด้วยนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดนั้นครับส่วนข้อเสียเนี่ยสำหรับผมจากที่ลองมา 20 กว่าเกมหนึ่งเลยครับผมนะตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นแบ็คใช่ไหมทุกคนครับแต่เปิดบอลไม่ดีเลยครับทุกคนนี่ขนาดบวก8นะคุณผู้ชมครับค่าเปิดบอลเนี่ยไม่ถึง 125 ด้วยซ้ำแล้วข้อเสียอีกหนึ่งข้อก็จะเป็นเรื่องของการประทะทุกคนครับด้วยความที่ค่าสกัดบอลแล้วก็ค่าปะทะนี่เยอะอยู่นะแต่สกัดบอลมันก็น้อยใช่ไหมครับบางครั้งไปชนเขา แต่มันก็ชนไม่ได้นะที่แบบอีกฝ่ายก็ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นครับแล้วก็จะมีข้อเสียที่แบบหนักสุดเลยก็คือเรื่องของเท้าข้างที่ไม่ถนัดอันนี้หนักเลยทุกคนครับเวลาเปิดบอลที่บอกว่าเปิดแย่เนี่ยเท้าขวาข้างถนัดเนี่ยเปิดแย่แล้ว เจอเท้าซ้ายเข้าไปโอ้โหแม่งเปิดออกนอกสนามไปเลยครับตัวนี้คือแบบไม่คิดว่าจะเปิดแย่ขนาดนี้นะครับผมแต่บางครั้งมันก็จะมีจังหวะที่เปิดเราได้หม่งบ้างมันก็คือสำหรับผมทุกตัวมันต้องแบบนั้นอยู่แล้วอะสำหรับแบ็คมันต้องเปิดได้อยู่แล้วอะแต่อันนี้สำหรับผมนะครับถือว่าแย่แล้วนี่คือบวก8เพราะฉะนั้นผมถือว่าแย่แล้วกันนะฮะสำหรับการเปิดบอลครับอย่างที่ผมบอกนะชอบความเร็วชอบ speed ต้นความคล่องตัวใช่ไหมครับแต่เรื่องของการเปิดบอลเรื่องของจังหวะเกมรับสำหรับผมถือว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรถ้าเทียบกับบวก8นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีตัวที่เก่งๆอยู่แล้วก็ไม่แนะนำเท่าไหร่แล้วกันนะฮะสำหรับตัวนี้ก็เล่นตัวที่คุณผู้ชมแบบมีเล่นต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยแล้วก็แบ็คแบบอาจจะยังไม่ได้เก่งมากตัวนี้ผมว่า work นะครับอาจจะดูว่าเฮ้ยทำไมพี่บอกว่ามันไม่เก่งอย่างนั้นทำไมแบบเชียร์อันที่จริงผมว่ามันพอเล่นได้คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนแบ็คที่คุณผู้ชมใช้อยู่นะแต่ผมว่าพอเล่นได้ถ้าเกิดว่าเป็นทีม100,000 200,000 300,000เนี่ยมีไว้ผมว่าไม่เสียหายทุกคนครับสำหรับตัวนี้นะครับอันนี้ขออนุญาตรีวิวตามจริงแล้วกันทุกคนครับผมนะเพราะว่ามันเป็นตัวฟรีเนาะมันเป็นตัวที่คุณผู้ชมแบบน่าจะได้สัมผัสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครที่แบบคิดเหมือนผมก็พูดคุยได้หรือใครที่คิดต่างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมจะชอบตัวนี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคนชอบก็ไม่ติดนะทุกคนครับผมนะเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยที่คนดู cheer up มาเนี่ยให้ผมซื้อตัวนั้นตัวนี้เนี่ยบางตัวผมลองแล้วผมก็ไม่ชอบก็มีเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าตัวเองชอบไม่ชอบอยากรู้ว่าเก่งไม่เก่งลองเองครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมนะชอบใจผมฝากกดไลค์กดติดตาม Channel NagsTV หน่อยละกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมนะคลิปนี้ลาไปก่อนคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ